ข้าเบื่อที่เป็นโชกุนเต็มทนแล้ว ข้าจะยกตำแหน่งนี้ให้กับน้องชายของข้า โอ้ โยชิซามะ ตอนนี้ท่านได้ถูกแต่งตั้งเป็นทายาทของโชกุนแล้ว
ต่อไปนี้ข้าก็ขอฝากตำแหน่งโชกุนไว้ที่เจ้าก็แล้วกัน
ข้าขอน้อมรับตำแหน่งโชกุนคนต่อไป
ช้าก่อนท่านพี่ ข้ามีเรื่องจะเรียนให้ท่านทราบ ข้ากำลังตั้งครรภ์บุตรน้อยของท่านอยู่
จริงอย่างนั้นหรือ ใช่งั้นเราก็ยังคงมีหวังที่จะสืบทอดทายาทอย่างนั้นสินะ
ใช่เจ้าค่ะท่านพี่ ท่านพี่ เด็กคนนี้เป็นผู้ชาย เด็กคนนี้จะต้องเป็นโชกุนที่ยิ่งใหญ่ได้แน่นอนเจ้าค่ะ
ฮะ นั่นสินะ แต่ว่า ข้าได้ให้คำมั่นสัญญากับน้องชายของข้าไปแล้วนะสิ ทำไงดีนะ
ขอรับท่านหญิง มีอะไรให้ข้ารับใช้ขอรับ
ข้าต้องการให้ลูกข้าเป็นโชกุน เจ้ารู้ใช่หรือไม่ว่าต้องทำอย่างไร
ขอรับ ข้าจะไปรวบรวมกำลังพล เพื่อโค่นล้มท่านโยชิมิให้จงได้
โยชิมิซามะ ตอนนี้ท่านหญิงโทมิโกะได้ไปรวบรวมกำลังพลกับพวกยามานะแล้วขอรับ
คโซ ไอเด็กนั่นกล้าดีไงเป็นเสี้ยนหนามขวางทางการเป็นโชกุนของข้า เพราะว่า
ครับ
ไปรวบรวมกำลังพลมาให้หมด
โอเฟอร์
ลูกข้า ต้องครอบครองตำแหน่งโชกุนให้ได้
พวกเราก็ต่อสู้กันมา11 ปีแล้ว พวกตระกูลโชกุนก็เสื่อมอำนาจลงเรื่อยๆ พวกเราจะต่อสู้เพื่อสนับสนุนมันไปอีกทำไมวะ
พวกเรากลับบ้านเมืองไปรวมกำลังพลมาโค่นอำนาจกันดีกว่า
เฮ้
สุดท้ายโยชิมิก็ยอมยกตำแหน่งให้หลาน และยุคเซ็นโกคุก็ได้เริ่มต้นขึ้น
ทาเคดะวันนี้คือวันตายของเจ้า
เจ้านะแค่ฝักดาบก็พอแล้ว
ทหารบุก
ทั้งสองรบกันถึงสามครั้งแต่ศึกก็ยังไม่ยุติลง
เจอกันอีกแล้วสินะ ชัยชนะครั้งนี้ต้องเป็นของข้า
ฝันไปเถอะข้าทหารจะต้องชนะ ดูกองทัพทหารของข้ามีเป็นร้อย เจ้ามีแค่สองคนเอง
จำนวนเยอะกว่าแล้วมันได้อะไร แค่สองคนก็พอแล้วเว้ย
น้อยไอ้เจ้าทหารบุก
ครั้งนี้เองก็ยังไม่รู้ผลแพ้ชนะ ทั้งสองตระกูลจึงมุ่งเข้าโจมตีโตเกียว
วันนี้แหละข้าจะยึดเมืองโนโตะของเจ้า ตายซะเถิด ชัยชนะเป็นของพวกข้าแล้ว
สุดท้ายทั้งคู่ก็เสียชีวิตจากอาการป่วย
ไงดีนะ ไอ้พวกโอโตโมะมันมีทหารมากกว่าเรา ถ้าเราปะทะไปตรงๆ เราคงไม่ชนะแน่ เราต้องยอมเสียส่วนหน้าของเราไปให้มัน แล้วช่วยล่อมันเข้ามาโจมตี
เป็นกลยุทธ์ที่แยบยลมาก
วันนี้แหละข้าจะชนะเจ้า
ปากดีแค่จำนวนทหารของข้าก็มีมากกว่าเจ้าแล้ว เจ้าคิดอะไรอยู่ถึงคิดว่าจะชนะข้าได้ มอบพื้นที่ทางตอนใต้มาให้ข้าซะ เห็นไหมล่ะ พวกแกไม่มีทางชนะฉันได้ ไม่ว่าจะกี่สนามรบ
ท่าน แต่พื้นที่ข้างหน้ามันแคบเกินไป พวกเราอาจถูกปิดล้อมได้
อย่าไปกลัว พวกมันมีหัวซุกหัวซุนแล้ว บุกต่อ
ชิมาสึได้เตรียมทหารไว้อีกชุด เมื่อทัพของโอโตโมะเคลื่อนมาในเขตแดน ทัพของชิมาสึก็ทำการปิดล้อมโจมตี และพลิกกลับมาชนะได้
ตระกูลของพวกเราจะขึ้นเป็นใหญ่ จะไม่มีใครหน้าไหนมาหยุดพวกเราได้
ใช่แล้วล่ะท่านโมริถ้าพวกเราร่วมมือกันไม่มีสิ่งใดที่จะเป็นไปไม่ได้ นี่แกหลอกข้ามาโดยตลอด
ข้าต้องขอโทษด้วยท่านโอจิ แต่ว่าอำนาจสูงสุดนั้นมีได้เพียงแค่ตระกูลเดียวเท่านั้น นั่นคือตระกูลโมริ
โมริ เจ้าสังหารโอจิ แล้วสวมบัลลังก์ขึ้นเป็นใหญ่ แต่เจ้าลืมแล้วหรือไม่ว่าชูโกคุอาโมโกะก็ปกครองเหมือนกัน
โอจิมันอ่อนแอจึงถูกแทนที่มันก็ถูกแล้ว ผู้ที่อ่อนแอจะต้องถูกกำจัดไปให้หมดสิ้นเพื่อที่ให้ยุคสมัยก้าวหน้า
นี่เจ้า
หากอามาโกะยังคงหลงมัวเมาอยู่กับเกียรติในอดีต ก็จงเตรียมตัวหายพร้อมกับพวกมันซะ
ช่างพูดจาอวดดียิ่งนัก แต่เลือดนักรบยังไม่หมดสิ้น วันนี้ข้าจะพิสูจน์ให้เห็นว่า เกียรติก็ไม่แพ้กลยุทธ์ลุย ไม่นะ ทำไมกองทัพของข้าแตกพ่าย ข้ามีกำลังมากกว่า เจ้าทำอะไร
เจ้าน่ะมีแต่กำลัง ส่วนข้าและพันธมิตรของโมริ พวกเราจะไม่มีวันแตกแยก เจ้าจะไม่มีวันเข้าใจความสามัคคีนี้ อามาโกะ
ยุทธการศึกที่โอเกฮาซามะ แผนการของข้าคือบุกเด็ดศีรษะของโยชิโมโตะที่มันตั้งค่ายหลักอยู่ที่ช่องเขาโอเกฮาซามะ ทหารม้าของมันย่อมมีจำนวนไม่มาก ในขณะที่กองทัพหลักของเราได้ควบคุมเส้นทางหลักเอาไว้แล้ว หากเราบุกโจมตีค่ายหลักของมัน โดยที่เคลื่อนพลจากทางด้านหลังของภูเขา ข้ามั่นใจว่าพวกเราจะสามารถคว้าชัยชนะได้เป็นแน่
หากข้าจะต้องตาย ข้าขอตายในฐานะนักรบ และขอมอบอำนาจทั้งหมดให้ตระกูลอิมางาวะต่อไป
ความเสื่อมถอยของแคว้นมิโนะในวันนี้ ตระกูลไซโตะของเจ้าได้ทำผิดคุณธรรม จึงโดนทอดทิ้งจากสวรรค์ ในไม่ช้าเหล่าขุนนางของข้าก็จ้องที่จะโค่นล้มเจ้า แต่เพราะเจ้ามีศักดิ์เป็นหลานของภรรยาข้า และหลายปีที่ผ่านมาข้าก็ได้เห็นความโง่เขลาเบาปัญญาของเจ้า ข้าจึงไม่คิดที่จะโค่นล้มเจ้าในวันนี้ หากเพียงแต่เจ้ายอมสวามิภักดิ์ต่อข้าแล้วไซข้าจะประทานยศถาบรรดาศักดิ์ให้เจ้า และข้าขอให้เจ้าคิดให้เสร็จภายในวันนี้ และข้าจะรอคอยเจ้าในค่ายทหาร
ข้าจะไม่ยอมก้มหัวให้คนอย่างเจ้า แม้ตระกูลไซโตจะล่มจมจะสูญสิ้นในที่แห่งนี้แต่ชื่อของเราจะยังอยู่บนผืนแผ่นดินมิโนะตลอดไป
ข้าคิดว่าเราควรเปิดการค้าเป็นเสรีโดยไม่ต้องจำกัดแค่ตระกูลใหญ่พวกเจ้าคิดว่ายังไงบ้าง
ข้าเห็นด้วย
ข้าก็เห็นด้วย
แล้วแบบนี้ตระกูลใหญ่ที่ค้าขายจะทำยังไง
จริงอย่างที่ท่านอาศัยว่าทำไมท่านไม่เห็นใจตระกูลที่ค้าขายอยู่แล้วบ้าง
อมิตรพุทธโยมโอดะ แล้วอย่างนี้รายได้ที่เคยจุนเจือวัดเอ็นเรียวคุจิจะทำเช่นไร
จริง แล้วท่านจะรับผิดชอบอย่างไร
ข้ายังมีพระในวัดเอ็นเรียวคุจิต้องดูแลอีกมากมายท่านโอดะ
จริง
จะเอานโยบายแบบนี้เข้ามาได้ยังไง
แล้วนโยบายอย่างนี้มัน
ท่านไม่เห็นใจมันจะทำไมล่ะ
ผลต่อ
พอกันทีปิดประชุม
อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกา
ท่านมาทำอะไรที่นี่ ท่านโอดะ
ท่านโอดะ ทำไมท่านนาไม่แจ้ง ท่านโอดะ
การกระทำทั้งหมดของโอดะ โนบุนางะ กระทำลงไปเพื่อกำจัดกลุ่มอำนาจเก่าที่คอยขัดขวางการเปิดประเทศ และเอาแต่ห่วงเพียงผลประโยชน์ของตนเอง
ข้าอยากส่งคนไปปกครองแคว้นทั้งสามของข้า พวกเจ้าสามคนเป็นคนที่มีความสามารถมากพอ ข้าเชื่อใจในตัวพวกเจ้า เพราะฉะนั้นข้าจะส่งพวกเจ้าไปปกครอง ชิบะตะ เจ้าเองก็อยู่มานาน ข้าเชื่อใจในความสามารถของเจ้า ข้าจะมอบแคว้นฮุคุริคุให้เจ้าไปปกครอง อย่าทำให้ข้าผิดหวังล่ะ
ขอบคุณท่านที่เชื่อใจในตัวข้า ข้าจะใช้ประสบการณ์ที่สั่งสมมาทั้งหมดในการดูแลแคว้นอย่างสุดความสามารถ
เจ้า ฮิเดโยชิสุดหล่อ ข้าขอมอบหน้าที่ให้เจ้าไปปกครองแคว้นชูโกคุ
เป็นเกียรติของข้ายิ่งนัก ข้าจะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง ข้าจะปกครองอย่างสุดความสามารถของข้า เพื่อไม่ทำให้ท่านผิดหวัง
ส่วนเจ้าทาคิกาวะ ข้าขอส่งให้เจ้าไปปกครองแคว้นคันโต เจ้าทำได้หรือไม่
ขอรับ ช่างเป็นเกียรติแก่ข้ายิ่งนัก ข้าจะทำให้เต็มที่ ขอบคุณท่านมากที่เชื่อใจในตัวข้า
ปี 1582
ข้าขอสั่งให้เจ้านำทัพไปโค่นล้มตระกูลโมริ
ท่านโนบุนากะ ข้าเกรงว่ากองกำลังของเราจะไม่พอ ดังนั้นข้าจึงอยากขอกองกำลังเพิ่ม
ได้ เดี๋ยวข้าจะส่งไอเคจิไป
ขอบพระคุณท่านมาก
อาเคจิ มิตสึฮิเดะ เคยถูกโอดะ โนบุนางะสั่งให้ไปรบสู้กับตระกูลฮานาโตะในศึกปราสาทยางามิ อาเคจิไม่ต้องการรบจึงเจรจาสงบศึกพร้อมกับส่งแม่ให้ไปอยู่กับตระกูลฮาตาโนะ โอดะไม่สนใจสัญญาสงบศึก ไปโจมตีตระกูลฮาตาโนะ ทำให้ตระกูลฮาตาโนะไม่พอใจและฆ่าแม่อาเคจิ อาเคจิจึงมีความแค้นต่อโอดะ โนบุนางะแต่นั้นมา
ทีนี้ล่ะข้าจะแก้แค้นให้แม่ของข้า
ณ วัดฮนโนจิ โตเกียว
ว่ากันว่าโอดะ โนบุนางะคว้านท้องตนเอง และให้ลูกน้องตัดหัวของตนเอาหนีไป อาเคจิยึดอำนาจจากโอดะและขึ้นปกครองแทน อยู่ได้เพียง7 วัน เมื่อโทโยโทมิได้ยินข่าว จึงได้ขอเจรจาสงบศึกกับตระกูลโมริ
โมริข้าว่าเรามาสงบศึกกันเถอะ
ได้เลย ข้าก็ไม่อยากทำสงครามนักหรอก
เกิดการต่อสู้ขึ้นระหว่างอาเคจิและคนที่ภักดีต่อโอดะ อาเคจิวิ่งหนีเข้าป่าไป อาเคจิ มิตสึฮิเดะสิ้นชีพ เนื่องจากโดนโจรป่าฆ่า
ทางด้านของฮิเดโยชิ
ผู้ที่จะเป็นใหญ่ในแผ่นดินนี้ มีเพียงข้าผู้เดียวเท่านั้น
ยึดเอาโฮคุริคุ
ต่อจากนี้อำนาจทุกอย่างจะเป็นของข้า เจ้าจงสังเวยชีวิตของตน เพื่อหลีกทางให้ข้าซะ
เอาสิ มาเลยถ้าอยากฆ่าข้านักก็เข้ามาเลย ชีวิตนี้ข้าไม่มีต้องเสียอีกแล้ว
ดีงั้นก็ตายซะเถอะ ต่อจากนี้ข้าจะเป็นผู้รวมแสงของอาทิตย์อุทัยไว้ด้วยมือของข้าเอง ญี่ปุ่นจะเป็นหนึ่งเดียวด้วยน้ำมือของข้า
ไดเมียว30แคว้น เกณฑ์แรงงานกว่าหมื่น เพื่อขนหินจากภูเขามาสร้างปราสาทโอซาก้าทุกวัน รวมถึงแกะสลัก วาดภาพ และทำฉากกั้นสวยงามในปราสาทด้วย
โอ้ my god อะไรมันจะสมบูรณ์แบบขนาดนี้ ข้าใช้ที่นี่แหละเป็นฐานทัพของข้า พวกเจ้าจงสร้างนี่อย่างสุดความสามารถ เพื่อให้เป็นฐานทัพที่สมบูรณ์ที่สุดให้แก่ข้าซะ
ไปยึดคิวชู
ไม่ว่าจะที่ไหนหนแห่งใดข้าก็จะยึดมันไว้ด้วยมือของข้าเอง รวมถึงที่นี่ด้วย ลุย
ไปยึดคันโต
เจ้าฮิเดโยชิ แม้ว่าเจ้าจะเป็นใหญ่ ก็อย่าคิดมาเหิมกับข้านะเว้ย
ฮ่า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 เจ้าเนี่ยนะจะมาเหิมเกิมกับข้า คิดว่าตัวเองเป็นใครกัน วันนี้แหละเป็นวันตายของเจ้า
แน่จริงก็เข้ามาฮิเดโยชิ
ฮิเดโยชิผู้ยิ่งใหญ่ ต่อจากนี้ข้าจะขอสวามิภักดิ์ต่อท่านตลอดไป
<laughs> ไม่ว่าผู้ใดข้ายินดีต้อนรับเสมอ ขอให้เจ้าจงรับใช้ข้าด้วยชีวิตของเจ้า แล้วเราจะทำให้ประเทศนี้ยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีก
ท่านฮิเดโยชิจงเจริญ
ได้รับโอชูมาครอง
และฮิเดโยชิก็สามารถรวมประเทศได้ในที่สุด
鉄の玉が正義の証明、貫けば英雄に近づいた。その目を閉じて触れてみれば同じ形同じ体温の悪魔。僕はダメであいつはいいの、そこに壁があっただけなのに生まれてしまった定め嘆くな。僕らはみんな自由なんだから。鳥のように羽があればどこへだって行けるけど、帰る場所がなければきっとどこへも行けない。ただただ生きるのは嫌だ。世界は残酷だ。それでも君を愛すよ。何を犠牲にしても、それでも君を守るよ。間違いだとしても疑ったりしない。正しさとは自分のこと強く信じることだ。
ไปตีใครก็ไม่รู้อะ